เขียวขึ้นแล้วครับ ยาว ยาวแล้ว เตรียม เอาแล้วครับ เอาไอ้หนุ่มล้อเหล็ก ไอ้หนุ่มล้อเหล็กมาแล้ว ลุ้นไปด้วยกัน เอาแล้วครับ เริ่ม หนึ่ง สอง โอ้ จะจุดละ เอาแล้วครับ เจอแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ธงเขียวขึ้นแล้วครับ ธงเขียวขึ้นแล้วครับ เอาละครับ เอาละครับ ดู ลุ้นไปด้วยกัน หนึ่ง สอง หมอบ หมอบ หมอบครับ ผมจะหมอบก่อนเด้อ ไป โอ้ โอ้ ยาว ไอ้หนุ่มล้อเหล็ก ยาว มองอะไรไม่เห็นแล้วครับ ยาว ยาว ยาวไป ยาวไป ยาว ยาว ยาวไป โอ้ย ยังไม่ลง ยาวไป ยาวไป ยาว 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 โอ้ย สุดยอด โอ้ โอ้